นั่นแหละความคิด มันสร้างได้ คนถึงทุกข์เพราะความคิดที่สร้างจากมโนกรรมกลายเป็นมโนภาพเหมือนมึงจะรักใครสักคนอย่างเงี้ยมันเป็นวัตถุภาพอย่างเงี้ยสมมติเราเห็นมึงเนี่ย ไอ้หนุ่มไปเห็นสาว มันเอามามันเอามาไม่ได้เอาเข้ามาไว้ไม่ได้มันเลยเก็บเอามโนภาพเนี่ยมาเก็บไว้ พอมันกลับไปถึงบ้านภาพไอ้ไอ้ผู้สาวเนี่ยผู้หญิงอ่ะมันก็จะสร้างขึ้นก็จะคิดถึงก็จะรักเห็นไหม มันเก็บแบบเขาเรียกจิตมันเก็บเอามาเขาเรียกสัญญา แล้วก็เอามาปรุงแล้วทีเนี้ยพอปรุงขึ้นมาก็เกิดอารมณ์ เห็นไหม ลูกมันยังไม่เกิดได้อารมณ์ เห็นไหม เออ นี่มันบ้าไหม นะ เนี่ยมันเป็นตัวเนี้ย นี่แหละมันเกิดจากความปรุงแต่งนะ มโนภาพเนี่ย มโนกรรมเนี่ย